แล้วว่าเอา คนชายงัวเป็นวัน นักนี้ไปจีดีเฮียนนี่คนเดียว
เอาไม้นี่สุกแล้วบ่บนจะป่งเนี่ย
เท่าไหร่ ถูกแล้ว
เนี่ยอันนี้คือบ่ต้มซะ
จักเขาจะคิดอะไรบนจักของเขาตัวนี้
เพราะว่าสิต้มไว้พัดมื้ออื่น หน่อไม้อันนี้เดี๋ยวคือเปิดไว้แมงไม้สิลง
ให้มันเย็น
มันเย็นแล้วจังใส่ตู้ไว้
อัด ให้ท่านเจ้าก็เทใส่กระซ้ำไว้
โอ้ยคือมาฮ้อนทีเด้
ตรงไหน
โอ้ยตีนยายมา มานั่งอยู่ใกล้พัดลมนี่ล่ะ
บังพัดลมเบิด
สวัสดีพี่น้องแน่เบียดแข้งติ่งอันนี้ติ่งอัน
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนเย็นสองทุ่มกว่าแล้ว
แยง
ได้ข่าวพายุสิเข้า
เย็บเนียงสะอาด
นี่แหละเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มืดฝนตกเป็นบางหม่องบางบอนพี่น้อง ได้เวลาลงโต่งแล้วอันนี้คือ
ป่าลุง
ผาแยง ซื้อมาแล้วก็เย็บ เย็บแล้วก็สิลงไปใส่โต่ง
เรียนมา
โต่งดักปลาอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอรุ่นปีนี้ ปกติแต่ละปีระดับหน้าแล้วคือเอาลงไปใส่ไว้โลด แต่ว่าป่ามันก็มีตัวขึ้นตัวลงเนาะช่วงนี้
แม่น
แต่ว่าสิให้มันลงหลายหรือเป็นช่วงอ่า
เดือนสิบแล้ว
เข่าออกเนาะเข่าออกหรือว่าหลังเข่าออกแล้วสิลงหลายเนาะ ประมาณเดือนสิบเนาะ
เดือนสิบ
ตุลา แต่ว่าอันนี้กามันกะปีนี้ถือว่าซ่าเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนก็บ่ทันตกพี่น้องเนาะ ก็สิเอาไปลงไว้มื้ออื่นเย็บแล้วอยู่บ่นี่
อยู่ในบ่หู
อันนี้แยงใหม่เด้พี่น้องแยงเก่าละขาดบ่
แล้วมืออื่นก็ได้ แม่
มันใส่มาหลายปีแล้วตัวนั้นมันขาดแล้วก็เย็บตาบอยู่
แล้วเบิ่งอันต่อมันด้นอันต่อสิกันกัน
เออปอกเลยบุญ ปอกแล้วต้ม
ยังอีกใหม่หนึ่ง
อันนี้จัก จักไม้สี่ไม้
สี่
พอบ่ มันใส่หาบ่ แล้วแต่มวนน้อยมวนยาวพี่น้อง
แม่น ทำมอนใหญ่นะสอง
บ่พอซ้ำสี่นี่ อันนี้สี่ม้วนได้ม้วนละ
เท่าไหร่
ร้อยกว่า ร้อยสิบอ่ะสามร้อยซื้อมาเนี่ย
ร้อยสิบบาทสลอยขึ้นมา
ถ้าแบบแพงก็สามร้อยกว่า
สามร้อยเศร้าแผ่นอันก็ใหญ่นะ
สามร้อยยี่สิบ
ตัวนี้มันเป็น
หลายคู่หลายคนว่า เครื่องเย็บผ้าก็มีทำไมไม่เย็บ มานั่งเย็บมือด้วยให้มันยุ่งยากอะไร เครื่องเย็บผ้าเนี่ยมันเอาไปอยู่พี่น้อง
มันนำมาให้
มันได้น้อย
อ่าเจอน้ำทางแห้งๆนี่ มันดึงออกจากกันมันก็ขาดเวลาเขายกเขาย่อน่ะสินะ
ขาด
มันใส่แห้งแหละมันดึงออกมันบ่อยู่เนาะแต่ว่าอันนี้เย็บด้วยมือ เข็มมือ แต่ว่าบ่ได้ใส่ได้เย็บผ้าธรรมดา
ได้ไง
ใช้ไหม
แต่ใส่เป็นไหมอ่า
ไหม
ไหมสารแห
ไม่สารให้
ไม่ใช่ให้
เนาะเคินไหมลีลงไหมสารแห
ไม่ได้ลง
เส้นใหญ่ๆน่ะมันจังบ่ขาด เย็บดีๆเลยยายมา
ห่วย ยังดีบ่ดีได้กัน
เย็บได้จักเส้นแล้วเนี่ย สี่ไม้แล้ว
ยังใหม่หนึ่ง
ยังไงนึง
ยัง ก็ บริตัดบ่เนี่ย
ตัดเลยได้กะเอาเอาม้วน
ตัด
ตัดแล้ว
โต้เลยนี่นะ
ตัดเครื่องบ่
ตัดทบทบ ไม่หนึ่งนะเฮ็ดสองอันสองแผ่น
ม้วนหนึ่งอะมันมีอยู่สิบเมตรพี่น้อง
เดี๋ยวก็สิต่อข้างอีก
ตัดเครื่องอีกแต่บ่พอสิเย็บเพิ่ม เนาะมันสั่น
มันโต้ขางบ่
แล้วก็สิต่อ
มันต่ำเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่แล้วดอกอันนี้ตั้ง
บ่แล้ว
พากันเย็บตั้งแต่กินข้าวตั้งแต่ค่ำๆพุ่นน่ะ
อืม
ก็ได้หลายเติบแล้ว
เย็บเบิดนี่แหละก็ยากแล้วมื้ออื่นต่อใหม่เพียง
มื้ออื่นก็สิเย็บต่อใหม่คันแล้วมื้ออื่นก็อาจสิไปลงไว้ เนาะไปลงไว้ตอนแลง
เอาลงไว้เลยนะเอาตัวเก่าลง
เขาลงหรือบ่
ลง ลงแล้วเอาตัวเก่าลงถ่า
ลงแต่วาน
ย่านคนตก
อืม
อย่าเอาตัวคอไปลงถ่า
ว่าพายุเข้าแล้วก็เฝ้าเอาตัวเก่าลงไปไว้ก่อน เขาลงไปเมื่อเช้านี้
วาน
เมื่อวานเนี่ย
ลงตะวัน
เอาลงไว้แล้ว แล้วบาดที่นี่ก็ เย็บตัวนี้แล้วก็สิเอาตัวนั้นแล้วไปเอาออกเอาตัวนี้ใส่ตัวนั้นมันเก่าแล้วมันเจอน้ำไม่แห้งก็ขาดเบิดเนาะ
เปลี่ยน
ตอนนั้นมันคุยไปเลย
อันนั้นใส่มาจากแม่นจากปี
แน่เลยนะ หลายปีสามปีแล้ว
นี่
หลายคู่หลายคนว่า
ลืมเลย
ปีนี้อันป่าคือสิบ่มีพอฝนมันทั้งกระตกทั้งกระดำหน้าแล้ว
เอาว่าสามปีเลยลืมเลย
ฝนตกวังส่วงดำนา
แต่ลุงเริ่มทันเลยมาแต่กรุงเทพ
บอกเลยว่าพี่น้อง
ตามเพ
ปีนี้ก็เห็นป่าหลายอยู่เด้
ตั้งแต่คุณบอก
แต่ลุงเริ่มทันเลยมาแต่กรุงเทพ
แตกแซวๆอยู่กำลังนำขอนแถวอัน หน้าลุงเลินน่ะ
อันก่อนแล้วแบบนี้
แถวอันนั้นน่ะ แล้วมันเริ่มขอนแล้วมื้ออื่นไปเอาโลดคันฝนบ่ตกน่ะ ลูกปลาเข็งยัวๆอยู่ ลูกปลาเข็งปลาดุกปลาคอนี่แถวให้ตะกร้าแถวนี้ก็จบเจ็บจบให้ในโกกันมักสมเสียวนะ
หลายปะ
ป่าอีหยังเขานอนอยู่บล่มบล่มบล่มมาอยู่แถวแจนเด้ จบเจ็บเจ็บจงเจ็บปลาคอเลยยัง
ปลาคอเลี้ยงลูกบ่จ้า
อันตัวอันปลาคอเลี้ยงลูกนะคะจ๊ะ
จาก ขนาดไก่ลงไปคอยปล่อยไก่ไก่ลงไปกินน้ำก็ล่มล่มอยู่นั่นน่ะคือมันสิสวกไก่นี่ล่ะ หรือว่าปลาคอเลี้ยงลูก
อืมเนี่ยปลาคอเลี้ยงลูกแต่ก็เขาเลี้ยงลูกแล้วมันหนีนะ
ป่า ป่ามันก็เบิร์นออกแม่น
ลูกมันยังน้อยแล้วมันบ่ทันหนี
อืมมันห่วงลูกมัน
มันห่วงลูก
แถวตะกร้านี่ก็หลายพี่น้องแต่ว่าป่าน่ะ ฝนตกหลาแล้วป่ามันสิบ่ใหญ่พอมันหังก็เลี้ยงลูกเดี๋ยวป่าลงมันก็ลงไปมีตัวน้อยๆปลาคอกับสีซ้ำนิ้วมือนี่ล่ะ
อันน้ำน้ำขอนมันตายขอนทั้งน้ำโกกสีดาอันนั้นนะ โอ้ยบ่ซ้ำบ่ทันได้ซ้ำไม่ตู้ซ้ำน้อยไปที่ก็
ปลาซิวก็ตัวน้อยๆหนึ่ง เพราะว่ามันหังกะ มาออกลูกวางไข่ช่วงดำหน้านี่ล่ะ เนาะเพอซุ้มที่มันออกก่อนน่ะมันตายไปแล้วฝนบ่ตก ปีนี้ฝนมาล่ะ เงียบแหยง บ่เที่ยงคืนบ่ให้เมื่อได้ยายมา
โอ้โห มันบ่ได้ง่ายพวกกันไหนเลย
อัน เฮ็ดโตงแต่ละปีกะ ก็กินน้ำกันเบิดพี่น้อง หกเจ็ดครอบครัวนี่กินน้ำกันเบิดยามป่าลงก็ไปเอาหมองเดียวนั่นถามว่าหน้าไผก็สิเป็นหน้าเบ้าหมีนี่ล่ะ เป็นหยังคือให้เขากิน เขาบ่มีหมองกินบ่มีหมองใส่ตรง พอป่ามันลงหมองเดียวเนาะหลายคู่หลายคนว่าป่ามันคือหลายแถมันมาแต่ใส
มันขึ้นมา
นี่แหละ ยามฝนตกมันก็ขึ้นมาเบิดตามให้หน้าหมองได้มีน้ำมันก็ขึ้นหมด มันมาแต่ห้วยแต่ห้องแน่ตาผายแต่หยัง มันเบินออกตามซะไปวางไข่ออกลูกออกเต้า พอยามมันลงมันก็ลงหมองเดียวกันฝนตกน้ำไหลมันก็ลงหมองเดียวหน้าเจแหล่หน้ายายลีมันก็ไหลลงไปโฮมหน้าเบาหมีเบิดเขาบ่มีหม่องใส่เนาะ นี่แถวหน้าละแวกใกล้เคียงกับมันค่อยลงมาผีเบิด เพราะหน้าบ่มีนะมันเป็นต้นห้องเด้ต้นห้องต้นคลอง น้ำมันไหลลงไปหม่องเดียว เพราะฉะนั้นยามป่าลงป่ามันก็สิลงไปในหันนั่นล่ะ
มาไม่เหรอ
คนอื่นก็สิบ่ได้กินบ่มีหม่องใส่
เอาวะอืม
ก็เลยอันกินน้ำกัน ได้ป่าก็แบ่งกัน พากันกินข้าวเตเว่นพุ่นน่ะสาวลอยเอาป่ามาจำ ยายบุญกันหนึ่งน้ำไม้ไว้จะจืดบ่จืดบ่
ตัก
ฮะ
อันเมย
เฮิงบ่เฮิงแล้ว
เพิ่งบ่หึงแล้ว
จ้าจืดบ่จืดยายบุญ
เฮิงบ่เฮิง
เขาหนึ่งให้มันจืดได้ เวลาไป อันนั้นนะ
บ่ได้ชิมเลย
ไผ่ยังยังอยู่กับบนหนึ่งไว้
มันได้แล้วเจ้าเอาข้าวไผ่มาลูก ฮะ
นี่ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆสาวแสงเราซื้อขนมมาขายอยู่เถียง
กูแล้วกูแล้ว
แล้วไม่ได้ขายแต่ในร้านนี่พี่น้อง ในเถียงเราก็ซื้อมาไว้เป็นโลโล
ให้เฮาซื้อ
ขนมมันปังขนมมันเขียบกุ้งเนาะ
ให้เฮาก็ไอ้เมยเป็นคนซื้อ
แล้วบานแล้วมาป๋าไว้คนที่ซื้อน้องทำนี่แหละ ก็เลยไปซื้อมาขนมสี่ห่อ ห่อละสิบบาท ขนมเกียบกุ้ง
เสียอยู่ทำ
ไปไปจะบูดกะโกงโบ
เขาว่ากินกับตำบักหุ่ง
เนาะ
อืมอืม
เจ็บ
มันจะออกมันๆเนี่ย มันคือบ่ค่อยกรอบเลยทำ
อืมบ่อยากกรอบ
แต่เบิ่งรสตัวนี้บ่ได้กรอบ เอาสีเหลือง
โอ้บุกกรอบครับ
มันนุ่มหมดจ้ะ
เหนียวมันมันอันนะมันผิวลม
ไปไปก็จะเอาทงมาสามเสียง
โอ้ยจะขี้จมยังย้ายย่างลงไปเบิ่งไป
แล้วจมอีหยัง
ไพ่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 อยู่ผู้อยู่กลางทุ่งผู้ไพ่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 อยู่หัน ย่างลงไปช่องมึงโลดจะยังหูก็ดี
ไพ่ที่มาก็ใช้เขาไปเยี่ยงเบ็ดเขา เหมือนไพ่กระสือบ่ ไพ่แดงหรือไพ่เขียว
ตายแล้วจ้ะ
ไพ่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 อยู่หัน
นี่ นี่ของเค็มของป่านไม่ใช่ เห็นซ้ำ
อากาศร้อนพี่น้องมันอ้าวฝน มื้อเช้านี่มืดฝนบ่เด้ จะตกเป็นบ่องบ่อน เมื่อคืนทั้งเซโนตกแห้ง
บอก
ฝนตกทำงานบ่
เอานุ่ง
เจ้าขี่รถขึ้นไปผู้นาให้จะนำอัง
ว่า
เอาแต่เวลากินไปคำเดียวก็พอ เราไม่ซีกินเพิ่ม
ให้เราพักกินแน่
มันจะบ่มีสิกิน
แล้วสิเงียบบ่เที่ยงคืนพุ่น
บ่เที่ยงแล้ว
บ่แล้วบ่ให้เมื่อ
บ่ป่านเพิ่นไปคุ้มกันละ
น้องทำไปตามเจ้แหละ ไว้ให้มาเย็บแหยง ลงตรง
อ๋อคือนุ่มถ้าตัวนั้นไปตั้ง
มื้อนี้นางไปงานวันเกิดเบิดมื้อกลับมาวังคำ น้องทำไปตาม
ไปต่อ
ไป
นางมาอาบน้ำแล้วนางไปต่ออีก
อีก
พอนางมาสายปาร์ตี้ นางบริยากลูกได้พี่น้องอันนี้สิเว้าพื้น นางฟังเนาะของเจนแหละ พอนางบริห่วงเนาะ นางมีงานนางก็ไป
แต่เก้าแล้วเนี่ยลูกน้อย
แต่ว่า ซีมองก็ใช้เขาก็หนึ่งเขากินเอง
เฮ็ดกินเอง
ตื่นมาเขาก็ไปเลี้ยงงัวเอง ค่ำมาก็ผูกงัวไปหาอยู่หากิน ไปใส่เบ็ดไปหาเยี่ยงนกเยี่ยงหนู
มาเฮ็ดกินเอง
อืม
เขาบ่ได้ยากดอก
เขาบริยาก นางก็เลยบริยาก
นึ่งข้าวกินเองเฮ็ดกินเอง
อยากยังก็เฮ็ดกินเองนางก็ไป ถึงยามนางมานางก็มา
อืมเนาะ
เนาะ เงินกับลูกหาให้ใช้ แนวกินลูกก็หาว่าหาเอง
เฮ็ดกินให้พ่อมนะเจ้า เฮ็ดกินชูพ่อแม่กินนะ
อุ้ยเขาเลือกกินตะกรอบ
เอามาคนจองมาซะนะ
เอา
เขาหูป
เติมมันกรอบนี่เขาใส่สารเคมีหลาย
มันจะตัวนุ่ม
เอามา
จะบ้างนี่ เอากรอบบัว
ที่มองก็ใส่ไปใส่เบ็ดกบเบ็ดป่าพ่อ
เนี่ยลองยังทงไป ลองหายาม
เขาก็นอนสองคนเขา
เราเป็นชนพระต้นนี้เนี่ยเหรอ
ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยนั่งไปพุ่นแหละแจ้งยามอยากมาพุ่นแหละ
นางสบายค่ะ ดำหน้าแล้วนางกะ
เลาะ
บ่ได้ไปใส่นางก็นอน คันมีงานนางก็ไปเบิดมือ
เบาพื้น
งัวควาย
เราพื้นจอย
ลูกก็เลี้ยงเอง
<laughs> บ่พื้นบ่
จอยว่า
บ่พื้นจีแหลบ่ใจ น้องทำมาเว้าพื้น
มื้อนี้เผาเจแหละ
เว้าพื้นจีแหล
เวลาเฮ็ดนางบ่มาเฮ็ดซอยเนี่ย มันยามป่าลงตรงหุ่นพายกระตาเล็งเงงเล็งเงงไปเอา
มันก่อนชั่วโมงอีก
แต่ก่อนจะเมาอีก
อืม บ่จักต้มบ่จักปิ้ง ระวังเด้อเจแหละปีนี้สิบ่แบ่ง
ไปดูบ่
บ่แบ่งกันแล้วแห่งสำบายแล้วเราเหมาว่าเหมาอยู่เที่ยงพี่เนาะ
จ้า
มาเอาอยู่อัน
ตาม ถือคันปลาแดกก็ถือกระปุกมาใส่เอาแล้ว แล้วมากินอยู่พี่ได้คู่มื้อนี่
ประเดกอะไร
ปลากันหลายเป็นบางปีพี่น้อง
เอา
เราบ่ได้มีปลาแดกกิน
คือว่าประเดกกับปั่นกันเมื่อเฮ็ดอยู่
เมื่อเฮ็ดกับปลาแดกเพิ่นน่ะมันบ่เป็นตะเกนมันเอามานอนก็เที่ยวมาเอาปลาแดกอยู่พี่เมื่อกินนะ
มากินไม่ใจบุญไปใช่อีก
รุนมากินไหม
แล้วที่ไปยังใช้พี่ปอบมาทำ
กินกะทานกัน
นางก็ถือกระปุกมาจอกๆแล้วปลาแดกกินก็ได้
ทานเบิด
นางเหมาอยู่พี่เมื่อกิน สำบายก็ดอกมีผู้เฮ็ดให้กิน
จอยได้เฮ็ดให้กิน
อืมเอาเห็ดบ่วง
เฮาน่ะบ่ต้องหายากได้ดอก
อืมเอาเห็ดบ่วง
เฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้เอาไปเฮ็ดเฮาก็บ่ยากดอก
เอาเห็ดบ่วงนี่
ว่าพื้นป่าพี่น้อง
นี่บ่วง
ปีที่แล้วมันได้บ่หลายเด้อ ปีที่แล้วบ่ได้ปลาแดกเนาะ ได้พอได้กิน
ได้
บ่ได้
ปีก้อนพุ่นที่หลายๆอ่ะ
ปีแล้วนี่บ่ได้ปลาแดก
บ่ได้
กินปลาแดกแต่ปีก่อนปีแล้วนี่บ่ได้ปลาแดกได้
อืมตรงนี้กรอบ
ปลาแดกปลาซิวนะปลาแดก
ปีก้อนน่ะปลาหลายอีหลี
อืม
จนได้หาเหมาใส่ถังใส่หลอก
โอ้ย
ปีแล้วนี่บ่ได้
โอ้ย
แกจะโลด
ปีนั้นหลายอีหลีพอพ้นตกดีเด้อ และปีที่แล้วเนี่ยมันก็ลงพอได้กินอยู่ หัดปลาซิวบ่ได้
ลงพอได้กินของบ่ได้ปลาซิวปีแล้ว
ปีนี้รอเบิง
ซิวกับลูกพอ
เนาะ คันปีใดพ้นตกแต่หัวปีพ้นดีอ่ะ ป่ากันหลายป่าขึ้นมาวางไข่แต่หัวปี ป่ากันใหญ่
เด็ดแค่คักๆเลย
ปีใดที่แบบ
เอามาเต็งแง่
ฝนตกบ่ดีอ่ะ ป่าก็ตายเบิด เนาะ พอรอบแรกมันก็มาวางไข่ซะน่าใหญ่มาก ปลาเค็งเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอะไรยังน่ะพอปีกเนาะ
ง่ายเลย
ใหญ่แล้วทำสองนิ้ว
ทำช่องนี้อะไรอันที่
มันเหลือแต่ได้แจได้กกนั่นแหละพอดีมันอาจจะแห้งแล้วมือนั่นแหละ
เออพูดโตคนนี้
ฝนตกอ่ะ ก่อนหน้านั้นยายรุ่นไปเอาสองกะละมังอ่ะ คันมันตกก่อนหน้านั้นเหลือเบิดป่า
ช่องอันไอ้เจ้าอันใช้เบสทางก้อนนี่ได้มันถึกนะ
ปลาเค็งอ่ะ
เออปลาเค็งรุ่นอันปลาตัวไม้น่ะแหละตัวมันใหญ่
มันเหลือกับบหลายรุ่นนั่นนะ
ถึงไปก่อน
พอยายรุ่นเรามาหมกเบิด แต่ว่ารุ่น รุ่นที่ยังเสมอนี่คือรุ่นใหม่ ตอนพ้นตกวางกัน ดำหน้าเนี่ย
ดำนา
มันขึ้นมาวางไข่ใหม่
อย่าเพิ่งยิบหน้ายิบหลังนะ
อย่ามานั่งพี่ แต่รุ่นใหม่มันมีตัวน้อย เห็นบ่อยพี่น้องที่บ่มีไปสอนนะ
นางใกล้สิได้กินขนมแล้วได้ดึงตูดมาตูดมาเลย
ลูกปลาเค็ง
มันมานำบ่
ลูกปลาคอลูกปลาเค็งก็เท่าเล็บ ไปสอนนะก็ถืออยู่ แต่มันบ่ใหญ่ เมื่อกี้นี่ก็เป็นเบิ่งกีฬาโอลิมปิกอยู่เถียงกันสาวัน
อ้ายเจ้าก็มี
ไทยกับเวียดนามแต่ว่าไทยชนะพี่น้อง
ไทยชนะบ่
เนาะ อืม
โอลิมปิกอีหยัง
กีฬาโอลิมปิก
มีบานบอก
เออเขาเล่นวิ่งนะบ่
อืมบอลเล่
อืม
ตะกี้บอลเล่ฮะเด้ค่ะ
เขาเขาเขา เขาไปเห็นอยู่สองสามสิบเอ็ด
ขนมน้ำบริพายขายไปเรามีแต่ซุ้มเฮาและซื้อใหม่แล้ว
อันนั้นนะ
สบายดีเด้อ
อันเจ้าแสงอันเอามาฝากขายเอาวิไฟซื้อหรอก
ชื่อกันกินเอง
นี่แหละชื่อกันเอง
เอาให้ป้านะลูก
ชื่อเองกินเอง
เอา
แล้วแหละมาให้ยินกัน
โอ้ยมีสิแล้วโหนั่นผลยังแยงกันหนึ่ง
มืออื่น
เบิ่นพอแล้วบ่ได้แล้วดอก
อืม
มือนี้ยังบ่แล้วเย็บตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสามทุ่ม
แต่มันบ่มีเข็ม
มองมีเข็มอ่ะ
เข็มช่องดวงเข็มใหญ่กันจะเข็มหน่อย
เอาลูกไปเอาเค็ม เอาเค็มคุยซะ
อันนี้ใส่เข็มมือเลยพี่น้องเข็มน้อยๆอ่ะ
อะไรนี่
บ่รู้
คอยด้นไป
มาดูอีกนะ
บ่หุ่มไปพาซื้อมาลงที
เข็มใหญ่อยู่ใส่สักตัว
เข็มใหญ่ใส่มันเบิดแต่ช่องดวงมันจะเข็มน้อย
เอาตะกี้เข็มใหญ่เข็มยาวตะกี้นะ
มันเหี่ยหมดแล้วบ่เห็น
เข็มยังอันเข็มยิบกระสอบนะบ่
เอา โบเข็มอันนี้แหละมันหัก
มันเหี่ยหมดแล้ว
อืมเอาได้เอาไปเฮือนอันหนึ่งเข็มตัวเข็มตัวยาวๆนะ
มันมีสองมันมีสองดวงแล้ว
อยู่เฮือนอยู่เฮือนเฮาเต็มหนึ่ง
เมื่อวานคนเย็บอันตุ่มมันน่ะ
หอนได้นำในทะเลอ่ะโอ้ย
ห้อยห้อย
เหนียวเหนียว
แต่ผู้อาบยังเหนียว
ปวดหัวยังบ่เศร้าอยู่
น้ำยังพันอาบเลย
ไว้แบบได้ไม่กิน
ยังมีน้ำพันอาบ
มานางให้กำลังใจก่อนอย่างน้อยก็มีหุ่นส่วนอยู่เบิ่ง
สาวันมานั่งให้กำลังใจ ต่อไปนี่นะคันบ่ซอยกำลังสิตาย
อืมอืม
สิซื้อสิถืออะไรหลังแหวนยายมา
ใครหรือบอกก็จะมาถือกันเข็ม
โอ้เสือเข็มจิ้มว่ะติ
เออ
โอ้ยป้าเจ้าก็เฮ็ดให้ร้านเบิ่งนี่ร้านนี่บ่เป็นมื้อนี้ก็มาเฮียนเบิ่งประสบการณ์ก่อนมื้ออื่นให้จังสิเฮ็ด
ยายมาเอาเข็มแทงจะก็ล้ม
จักว่าแวบบ่บ่จักนะ
แวบจากนาทำ
ลมแม่บอก
แม่ไม่อยู่จ้ะ
เขาก็มีส่วนร่วม
ยายรุ่นอัน
เขาเป็นคนแย่หูเข็มให้
ไปเยี่ยมคนป่วยแต่เมื่อวานยังบ่ทันมาอยู่เพิ่นสิมามื้ออื่นนะ
ไปนอน แม่นบ่เดี๋ยวมันสิมา
เจ้าก็ไปบ้าง
มากับบ่ฮู้ว่ามาตอนแลงตอนบ่ายมา
โอ้ยคือแบบ
มันคือบ่กรอบขนมนี่บ่
มันนุ่ม
มันดนแล้ว
อันนั้นก็บ่กรอบบ่
ๆน่ะ
ปกติมันสิกรอบมันเนี่ยมันอันนี้ลมมันเข้าแล้วมันบ่อยากกรอบ
กรอบกรอบกรอบฉันไม่หิวฉันไม่อยาก
ฉันกลัวอ้วน
ฉันกลัวอ้วน
ฉันกลัวความดันและเบาหวาน
กรอบชั้นของเรา
มีไขมันและ คอเลสเตอรอล
มันจะบ่ดังเลยปะ
อืมบกกรอบนะ
เอาเงาใครอยู่ส
นะ มันเหนียวมันบริกรอบ
มันถือกลม
สามทงสี่ทงก็เป็นเบิร์ด
อ๋อ
บอกกรอบ
เบิดคุณภาพ
มันล่มเขามันพิวทง
คาร์ไวเฮิงเพิ่นเมนอัพได้พวกขนมนี่
อืมเน้น
เก็บเฮิงบ่ได้
มันถอดเนาะ
ประเภทอาหารทอด เออขนมทอด
เดี๋ยวตัวนี้ก็ยากแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่แล้วดอกพี่น้องเนาะ ก็เย็บพอนเกินๆไว้ก่อนมื้ออื่นแล้วก็สิเย็บอีก
เย็บบ่แล้วบ่ให้เมื่อเด้อเย็บ
ม้วนสองม้วน
ตัวนี้แล้วนะตัวแทน
ขั้นแล้วก็สิไปลงใส่ตัวนั้นเอาตัวนั้นออก เพราะย่านฝนตกเข้าพายุสิเข้าบ่กี่มื้อ
ก็เลยไปใส่ไว้
ไปใส่ไว้แต่ว่าป่ามันก็ตกขึ้นตกลงนั่นแหละ
ใส่ตัวขาดไว้
รอลุ้นพี่น้องจ๋า ว่าปีนี้จะมีปลาลงโต่งเยอะไหมหลายคู่หลายคนก็รอคอย ตอนป่าลงโต่งเนาะบรรยากาศดี
อืม
ฝนตกพรำๆลงไปยามโต่ง
ลงพยายาม ลงพยายามต้งแล้วก็ทางลงแล้วก็ปลาบืนเต็มอยู่กระโดดคุบเอา
เนาะ เดี๋ยวปีนี้ก็ค่อนข้างฝนบ่ค่อยดีปานใดที่ผ่านมาก็
เพื่อน
ตั้งแต่ดำนาแล้วก็ฝนก็ มืดฝนปลดปล่อยซื่อแต่บ่แห้งเด้ ปีนี้น้ำยังบ่ทันเต็มพังอยู่ บ่ทันเต็มห้วย
เนาะ ก็มันสิไปเต็มยามใด
น้ำห้วยบ่ทันมา
น้ำหัวยังขาดวังอยู่
มีเมื่อที่มันมันเต็มพังไง
คือฝนตกมื้อนั้นเด้
วางฝนตกอ่ะเอา
น้ำมันสิเศร้านี่
รอลุ้นต่อไปพี่น้อง
อืมนุ่มจ้ะ
มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจรอติดตาม ปลาลงโต่งปีนี้ ว่าจะเยอะไหมเนาะ ไปแล้วท่านผู้ชม
หวานนี่
สบายดี
สบายดี
ของเลย
เย็บโต่งใส่ปลา
สบายด
มันบกเกาะ
รีอฝนตก
นั่งเหยียดแข้งเฉยๆ